ความเป็นแม่มีความรักที่ unconditional เกดมี mother instinct มาตั้งแต่เด็กอาจจะเป็นเพราะว่าเกดก็ต้องช่วยคุณแม่เลี้ยงน้องชายเกดตั้งแต่เด็กเลย ก่อนที่เกดย้ายมาอยู่เมืองไทยค่ะ เคยจะเรียนเกี่ยวกับ child development เพราะว่าอยากจะเป็นครู ก็เลยรู้สึกว่าเป็นคนที่ชอบให้ เป็นคนที่ชอบที่จะช่วยแล้วก็ดูแล มันก็เลยเป็นความเป็นแม่ในตัวที่แบบว่าเป็นสิ่งที่เราชอบแล้วเราทำอยู่แล้ว เรื่องของการเป็นนักกีฬาไม่ว่าจะเป็นกีฬาอะไรมันก็ยากอยู่แล้วแหละ พอรู้ว่าเขาเก่งทางด้านของว่ายน้ำเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าพยายามที่จะผลักดันตรงนี้ โดยที่อย่าเป็น Tiger Mom เกินไป เวลาจะต้องซ้อมว่ายน้ำเนี่ยคือไม่ได้ทำให้มันเป็น extra ทำเป็นเหมือน routine แต่พอเขาเริ่มรู้แล้วว่าการซ้อมมันเหนื่อยมันอะไรอย่างเงี้ยก็จะเริ่มท้อก็จะเริ่มแบบว่ามีอัดฉีดบ้าง พอเขาเริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วเนี่ยเขาเริ่มรู้สึกชอบละ เวลาเขาทำเวลาได้ดี หรือได้เหรียญอะไรเนี่ยเขาก็ภูมิใจ ล่าสุดแล้วเนี่ยเขาได้ไปชิงแชมป์ที่อังกฤษแล้วได้อันดับ 2 กับ 3 ได้เหรียญเงินกับเหรียญทองแดงของ 200 เมตร ท่าเดี่ยวผสมกับ 400 เมตร แล้วตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับ 1 ของประเทศไทยแล้ว เพราะฉะนั้นสิ้นปีนี้เนี่ย Southeast Asian ของเยาวชนเขาก็จะเป็นตัวแทนของไทยแลนด์ เกดเคยบอกสกายว่าสกายมามี่ไม่ขออะไรมากเลยนะมามี่แค่ขอ at least one SEA Games and one Olympic เท่านั้นเอง แล้วปีนี้ตอนที่เราอยู่อังกฤษ แล้วก็มันเป็นช่วงโอลิมปิกเราก็ดูว่าแข่งว่ายน้ำเกดบอกสกาย you คิดว่า you จะไปโอลิมปิกไหมเขาบอกแน่นอน next Olympic สกายจะไปที่ LA สกายจะพยายามทำให้ได้ นอกจากเรื่องของกีฬาแล้วในเรื่องของโภชนาการ พยายามที่จะสอนให้เขาเนี่ย eat healthy แต่เขาจะคิดอยู่เสมอว่าสกายซ้อมหนักมากสกายอยากกินอะไรสกายต้องกินได้ ก็เลยคิดได้แค่ว่าวันหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะทำเขาก็จะรู้เพราะว่าพอเขาเห็นร่างกายเขาเริ่ม change หรือพอหยุดซัมเมอร์แล้วแล้วกลับไปซ้อมใหม่เนี่ยมันเหมือนมันต้องนับหนึ่งใหม่ กว่าที่จะกลับเข้าไปในฟอร์มเดิมเนี่ยมันใช้เวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยเกดจะไม่บังคับเขาจะไม่ว่าเขาแต่จะพูดให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเองใช่แล้วเราเองก็ต้องทำให้เขาดูด้วย เขาสอนให้เกดเป็นคนที่ใจเย็น แต่ก่อนนี้ก็อาจจะอารมณ์แบบร้อน พอสกายเริ่มโตแล้วก็เลยเริ่มรู้สึกว่าอ่ะเริ่ม slow down แล้วเราก็เริ่มใจเย็น พยายามที่จะไม่ว่าอะไรเขามาก make mistakes ด้วยตัวเขาเอง เขาจะได้เรียนรู้ ก็เลยทำให้เราเนี่ยใจเย็น แล้วทำให้เรารู้ว่าโอเค you know what, it's okay to make mistakes เพราะว่าเราก็ต้องเรียนรู้จากการทำพลาดของเราค่ะ I'm giving him life. เกดให้ space ให้เขาที่จะเติบโต the way he wants to be. เกดจะไม่บงการเขา เกด always เลี้ยงเขาด้วยเหตุผล เกดคิดว่า this is the best gift that I can give him. Give him life แล้วก็ give him the opportunity to grow in the way that he wants to grow. No one's perfect. เกดเข้าใจตรงนี้ เกดรู้ตรงนี้ so เกดก็ไม่ expect ให้เขาเป็นคน perfect แต่อยากจะให้เขาเป็นคนดี แล้วเป็นคนที่รักตัวเองค่ะ